สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ วันนี้นะคะเจอโอแน่นอนค่ะ ลูกค้าจะได้ดูรถรีวิวชุดแต่งแบบจัดเต็มอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ คันที่อยู่ด้านหลังโอเลยค่ะ อย่ารอช้าเลยนะคะ โอก็ตื่นเต้นมากๆที่จะรีวิวชุดแต่งให้กับลูกค้าดูมาค่ะ ตามมาเลยสำหรับคันนี้นะคะที่ลูกค้าจองมาแล้วก็กำลังจะไปส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ นั่นก็คือรุ่น Wildtrak ตัวท็อปนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Wildtrak สี่คูณสี่ ตัวท็อปของเราเลยนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เป็นสีเทาดำนะคะที่อยู่ด้านข้างโอเนาะสีขาวนะคะ สีเหลืองหรือว่าสีส้มเนี่ยจะต้องเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีการตกแต่งนะคะหน้าวายนั่นเองเนาะชุดแต่งชุดนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งที่ยอดฮิตมากๆเลยนะคะสำหรับตอนนี้ของตัว Next Gen เรานะคะ หน้าวายนะคะที่โอแถมให้กับลูกค้านะคะ ก็จะได้กระจังหน้าทรงเดียวกับ Raptor เลยนะคะ กระจังหน้าสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะฟอนต์ F O R D สีดำนะคะ แต่ถ้าลูกค้าชอบสีอื่นอยากได้ตัดสีแดง สีดำหรือว่าสีบอลสีขาวเนี่ยแจ้งโอได้เช่นเดิมนะคะ โอเปลี่ยนให้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ค่ะด้านบนนะ ตัวนี้โอก็แถมให้ไปเลยนะคะ ตัวรังผึ้งของเราลูกค้าเห็นนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวนี้ดีมากๆเลย กระจายความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ช่องลมจะผ่านเข้าตัวห้องเครื่องนะคะ ตรงนี้เลยเนาะในส่วนของตัวหน้าวายนะคะ ก็จะแตกต่างกับตัว Raptor นะคะ เพราะว่าตัวหน้าวายของเราจะไม่มีการถอดกันชนหน้า จะใช้วิธีการครอบเข้าไปนั่นเองนะ ที่ลูกค้าเห็นเลยค่ะ หน้าวายลูกค้าสามารถทำสีแข้งได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เลยก็สามารถทำเป็นสีบรอนซ์ได้เลยนะคะ หรือว่าสีดำด้านแบบนี้เนาะในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะเว้าให้เรียบร้อย ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเซ็นเซอร์จะใช้งานได้ไหมเว้าให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าโอลืมแจ้งค่ะ กล้องหน้านะคะจะอยู่ตรงใต้คำว่า F O R D และที่สำคัญค่ะ ไฟหน้านะคะ โอใส่ชุดครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ เป็นไฟหน้าสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีคำว่า Ranger สีแดงบนนี้ด้วยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้ตัวไฟหน้าลูกค้าได้นะคะตรงนี้เนาะในส่วนของด้านข้างค่ะ ต่อกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเซตเดียวกับของชุดวายนั่นเองเนาะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วค่ะ สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ในส่วนของแม็กและยางนะคะ ตัวนี้นะคะโอก็เปลี่ยนให้เลยนะคะ เป็นขอบ ยี่ สิบ ค่ะ ตัว Offset นะคะของแม็กขอบ ยี่สิบ ของโอจะเป็นออฟลึกลบสิบแปด นั่นเองเนาะแล้วก็จับคู่มากับยาง บี เอฟ เลยนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ใส่ยาง บี เอฟ นะคะซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าสิบ นั่นเองนะคะ ขอบ ยี่สิบ แบบเรียบๆแบบนี้คือวิ่งในทางเรียบได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าก็ติดสติกเกอร์ลายแสกโคมไปด้วยนะคะ นี่เลยสีเทาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดครอบต่างๆโอก็ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ รวมถึงกันสาดด้านบนนะคะ ติดตั้งของแท้ให้เลยนะคะราวหลังคาแล้วก็ sport bar นะคะ ที่ลูกค้าเห็นนี่คือตัวตรงรุ่นของ Wildtrak เราเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อ Wildtrak ลูกค้าจะได้แบบนี้เลยเนาะในส่วนของด้านท้ายนะคะ ที่โอมีการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ที่แถมให้กับลูกค้านะคะ ก็จะมีตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะ สีดำด้านนะคะ ที่ติดตั้งให้เลยนะคะ แล้วก็รวมถึงนี่เลยค่ะอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger สีดำเงานะคะอันนี้สวยมากๆเลยนะคะ นอกนั้นนะคะเดิมๆจากโรงงานเลย ซึ่งเดิมๆจากโรงงานนี่คือลูกค้าจะได้สปอยเลอร์นะคะจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะแล้วก็อะคริลิกคำว่า Wildtrak รวมถึง สี่คูณสี่ นะคะ ที่อยู่ฝั่งนู้นด้วยกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะโอก็พาชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดแต่งรอบคันลูกค้าจะได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบสไตล์การแต่งรถของโอนะคะ สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์และก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ